สาธุเจ้าค่ะ วันนี้วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2568 นะคะ ขออนุญาตอัปเดตกุฏิหลังที่ 5 นะคะ เบื้องหน้านี้เนาะก็มุงหลังคาเสร็จแล้วเกือบเสร็จเนาะ 90% เนาะ แต่รุ่นนี้จะเป็นสันไทยนะคะ สันไทยเนาะเพื่อลดต้นทุนนะคะ ค่าเหล็ก แต่ว่าโครงสร้างก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนกุฏิหลังที่ 4 เหมือนกุฏิหลังของแม่ชีเขียวนะคะ อันนี้ก็ ทำ โครงสร้างแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้ไปซื้อวัสดุเพิ่มเติมนะคะ วัสดุก็จะเป็นพวกสุขภัณฑ์เบื้องต้นนะคะ ก็ยังขาดหลายอย่างนะคะ ก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยมเนาะท่านใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์เนาะ ในการสร้างกุฏิกรรมฐานหลังที่ 5 และหลังที่ 6 ให้กับแม่ชี พุทธอุทยานโมกขธรรมนานาชาติจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ยังไม่มีกุฏินะคะ ได้อยู่พำนักก่อนจะเข้าพรรษาก่อนหน้าฝนจะมาถึงนะคะ ก็สามารถมาร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะ อันนี้ก็ทำตามกำลังทรัพย์เลยนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะคะ ท่านใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์เศรษฐีผู้มีบุญในทุนผู้ใจดีเนาะอยากจะมาร่วมสร้างนะเพื่อ พัฒนาบุคลากรหรือบุคคลนะคะ เพื่อเปลี่ยนหัวใจสัตว์ให้เป็นหัวใจคน เปลี่ยนหัวใจคนให้เป็นหัวใจอริยะนะคะ เพื่อให้คณะแม่ชีได้ประพฤติปฏิบัตินะคะ ตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เนาะ ก็ เรียนเชิญนะคะ อันนี้ก็ให้ดู อัปเดตกุฏิเนาะ ทำพรุ่งนี้ก็น่าจะ ติดตั้ง แผ่นพื้นเนาะแผ่นพื้นก็ตามสุดแท้แต่ช่างเลยเนาะ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก็มีหลายท่านที่ร่วมหุ้นมาแล้วเนาะอนุโมทนาสาธุกับ หลายๆท่านเนาะที่ร่วมหุ้นมาหรือ บางท่านที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ ที่จะมาร่วมหุ้นกับครูบานิกรนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุเด้อก็จะมาอัปเดตให้รับชมกันเรื่อยๆ จนกว่าจะแล้วเสร็จอันนี้หลังที่ 5 เนาะ ก็อีกหลังที่ 6 ก็กำลังจะขึ้นถ้าหลังนี้เสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ